สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Hatetag ตอน Nextdoor เรื่องราวของเอมมี่ หญิงสาวที่อยากจะมีชีวิตที่ดีในคอนโด ที่เธอทุ่มเงินเก็บทั้งหมดซื้อมา แต่สุดท้ายกลับต้องมาพังทลายลง เมื่อคอนโดที่เอมมี่เพิ่งซื้อ มีเพื่อนบ้านเป็นฆาตกรที่เคยอยู่ในข่าวดัง เอมมี่จึงพยายามหาหลักฐานมายืนยันกับโลกโซเชียลว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สาวสวยคนนี้เธอชื่อว่าเอมมี่ เอมมี่เข้ามาอยู่ในคอนโดที่เธอเพิ่งซื้อมาใหม่ ด้วยเงินเก็บทั้งชีวิตของเธอ คอนโดห้องนี้เป็นห้องที่เธอใฝ่ฝัน เอมมี่มีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดนี้ ทุกอย่างดูลงตัวไปหมด ทั้งบรรยากาศรอบๆ และข้าวของที่เข้าที่เข้าทาง จนวันหนึ่งเอมมี่ลงมาเอาของกินที่สั่งไว้ และดันลืมเอาคีย์การ์ดลงมาด้วยระหว่างนั้นเองก็มีผู้ชายคนนึงเดินลงมา เอมมี่เลยเรียกให้ผู้ชายคนนั้นช่วยเปิดประตูให้เธอหน่อย และเธอก็ขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับผู้ชายคนนั้น ระหว่างทางเดินไปห้องเอมมี่ก็คิดตลอดทาง ว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาคุ้นๆ แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ตอนมืดระหว่างที่เอมมี่นอนๆอยู่ เอมมี่ก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ เอมมี่รีบลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ search หาข่าวที่หมอเชือดแฟน พอกดเข้าไปดูเอมมี่ก็ต้องตกใจมาก เพราะผู้ชายคนที่เธอเจอหน้าเหมือนกับคนในข่าว ที่เป็นหมอชื่อว่าหมอเชษฐ์เชือดแฟนสาวที่เป็นนักศึกษาเพราะว่าหึงโหด เอมมี่เลยตัดสินใจโพสต์ลงทวิตว่าเธออยู่ห้องติดกับฆาตกร เช้าวันต่อมาเอมมี่ก็ออกมาจากห้องด้วยท่าทางที่กลัวมาก พอผู้ชายคนนั้นเดินออกมาจากห้อง เอมมี่ก็รีบวิ่งไปที่ลิฟต์อย่างไว แล้วก็กดลิฟต์รัวๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ทันชายข้างห้องเดินเข้ามาในลิฟต์ทันพอดี เอมมี่ยืนอยู่ในลิฟต์กับชายข้างห้องสองคนจนตัวสั่นไปหมด เธอกลับมาที่ห้องก็โพสต์บอกว่าที่นี่ไม่น่าอยู่แล้ว แถมยังแอบถ่ายชายข้างห้องไว้อีกด้วย จนชายข้างห้องเห็นเข้าก็เข้ามาถามเอมมี่ว่าทำอะไร เอมมี่ก็ตกใจรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องให้ไว และก็เอารูปผู้ชายข้างห้องมาโพสต์ บอกว่าเขาไม่เอาข้างห้องเป็นฆาตกรได้ไหม จนคนพากันเข้ามาถามว่าคอนโดไหนบอกได้หรือเปล่า บอกให้รีบย้ายด่วน แต่ก็ยังมีคนมาถามอีกว่าแค่หน้าคล้ายหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่หมอเชษฐ์ก็ได้ไม่เห็นเหมือนเลย และเอมมี่ก็ประกาศขายคอนโดด่วน แล้วก็โพสต์ถามอีกว่าเธอต้องย้ายออกจริงๆใช่ไหม จนมีคนมาคอมเมนต์ตอบว่าถ้าห้องนั้นเป็นแบบที่คิดจริงๆ คนที่ย้ายออกต้องไม่ใช่เอมมี่ อยู่ๆเอมมี่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะคิกคักเข้ามา เอมมี่เลยเดินไปแอบดูก็เห็นชายข้างห้องพาผู้หญิงเมามาที่ห้อง และชายข้างห้องก็หันมาเห็นเอมมี่ที่แอบดูอยู่เต็มๆ เอมมี่รีบปิดประตูกลับเข้าไปในห้อง แล้วก็โพสต์เรื่องราวต่อว่าห้องนั้นพาผู้หญิงเมาเข้ามาในห้องด้วย คนก็พากันเข้ามาถามว่าแฟนเหรอ ขออย่าให้เกิดเหตุซ้ำรอยเลย และคืนนั้นเอมมี่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ดจนเธอนอนไม่หลับ เช้าวันต่อมาเอมมี่ก็สะดุ้งตื่นเพราะฝันร้ายทั้งคืน เอมมี่เดินมาทิ้งขยะ ก็เจอรองเท้าของผู้หญิงสภาพเละเทะ และก็เห็นชายข้างห้องออกมาจากห้องคนเดียว เอมมี่ก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปไหน เอมมี่เลยไปเคาะประตูเรียกแต่ก็ไม่มีใครเปิดออกมา และเอมมี่ก็เอาไปโพสต์อีกแล้วว่าหมอเชษทำอะไรผู้หญิงคนนั้น คนก็พากันเข้ามาถามบอกให้ดูกล้องวงจรปิดได้ไหม เอมมี่เลยไปขอ แต่ทางคอนโดก็ว่ากล้องวงจรปิดเสีย เอมมี่หัวร้อนมากมาตอบคนในคอมเมนต์ว่าทางคอนโดบอกว่ากล้องวงจรเสีย ความปลอดภัยเธออยู่ที่ไหน และก็เม้นถามว่าจะแจ้งตำรวจเลยดีไหม แต่ก็มีคนบางกลุ่มบอกเอมมี่ว่าหลักฐานก็ไม่มีจะแจ้งข้อหาอะไร เลิกมโนเถอะแต่งเรื่องเก่งสงสัยจะหิวแสง หมอเชษฐ์พ้นโทษแล้วมีสิทธิ์อะไรไปกล่าวหาเขา เอมมี่ก็ทนไม่ไหวตอบกลับไปว่าลองย้ายมาอยู่เองไหมซื้อคอนโดตั้งกี่ล้านได้ข้างห้องเป็นฆาตกรยังจะโลกสวยอยู่ไหมแล้วก็มีคนส่งมาให้เอมมี่ดูว่าหมอเชษฐ์เปลี่ยนชื่อเป็นนวัดเปี่ยมเสรีแล้วเอมมี่ก็ไม่รอช้ารีบไปที่ตู้จดหมายทันทีและเอมมี่ก็แอบเอามือถือถ่ายหน้าซองจดหมายของชายห้องนั้นมาพอเอามาดูก็เป็นชื่อเดียวกันจริงๆด้วยชายข้างห้องคือคนเดียวกับหมอเชษฐ์ที่เชือดแฟนสาวเพราะหึงหวงสักพักผู้หญิงคนที่เคยมากับหมอเชษฐ์ก็มาเคาะประตูเรียกให้เอมมี่เปิดให้เธอหน่อยเพราะเธอไม่มีคีย์การ์ดเอมมี่ก็นึกถึงคดีที่หมอเชษฐ์ทำก็เลยไม่ยอมเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาแล้วก็เดินขึ้นห้องไปเลยพอเอมมี่ขึ้นมาบนห้องก็มา search หาข้อมูลของหมอเชษฐ์ซึ่งหมอเชษฐ์ก็เป็นถึงติวเตอร์ชีวะอันดับหนึ่งสักพักก็มีเสียงกิ่งประตูดังขึ้นเอมมี่ออกมาดูก็เจอกระดาษที่เขียนข้อความไว้ว่าหยุดใส่ร้ายผมเถอะเอมมี่อ่านแล้วก็ขยำทิ้งพร้อมกับกลับเข้ามาในห้องพิมพ์บอกคนในทวิตว่าเขาเจอหลักฐานแล้วว่าชายข้างห้องเป็นคนเดียวกับหมอเชษฐ์ทุกคนก็ต่างพากันตกใจแล้วบอกให้เอมมี่ระวังตัวเอมมี่ก็ยังบอกอีกว่าถ้าเขาอยู่ห้องติดกับหมอเชษฐ์เขาไม่ปลอดภัยแล้วแน่ๆให้ช่วยเขาทีคนก็เข้ามาช่วยแชร์กันใหญ่แล้วบอกว่าอยู่คอนโดเดียวกันเขาจะช่วยแจ้งนิติให้แต่ก็ยังมีคนไม่เห็นด้วยอีกอยู่ดีถามหาหลักฐานที่บอกว่าหมอเชษฐ์จัดการผู้หญิงอีกคนว่าเอมมี่ว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิดก็ไม่มีสิทธิ์ไปบูลลี่เขาถามเอมมี่ว่าน้อยมากไปไหมปล่อยให้หมอเชษฐ์มีชีวิตใหม่บ้างเถอะสักพักเอมมี่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงที่มากับหมอเชษฐ์ร้องไห้เอมมี่รีบเดินไปดูก็เห็นหมอเชษฐ์กำลังพยายามร้องไห้คุกเข่าเหมือนขอร้องอะไรผู้หญิงคนนั้นอยู่ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะวิ่งหนีไปอยู่ๆหมอเชษฐ์ก็เข้ามาทุบประตูเรียกเอมมี่ถามเอมมี่ว่าเป็นคนโพสต์เรื่องเขาใช่ไหมเอมมี่ทำชีวิตเขาพังหมดแล้วจะรับผิดชอบยังไงเอมมี่ที่อยู่ในห้องก็กลัวมากยืนตัวสั่นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอ บอกให้ทุกคนช่วยเขาด้วย หมอเชษกำลังจะพังประตูเข้ามา เขายังไม่อยากตุย เอมมี่ก็ร้องไห้ใหญ่ หมอเชษก็ยังทุบประตูไม่หยุด ถามเอมมี่ว่าทำอะไร ยังจะใส่ร้ายเขาอีกเหรอ เอมมี่ก็ร้องไห้ไปอัดคลิปไปบอกว่าเขากลัวแล้ว เขายอมแล้ว ให้พอได้แล้ว หมอเชษก็ว่าเอมมี่จะบ้าเหรอ ให้เอมมี่พอเถอะ ไม่ต้องร้องไห้คนก็เข้าข้างเอมมี่อยู่แล้ว เขาเคยทำให้คนตุยมา ยังไงทุกคนก็บอกให้เขาเป็นฝ่ายผิดอยู่ดี เอมมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็กดหยุดคลิป แล้วก็ยืนนิ่งเช็ดน้ำตา และหลังจากนั้นเอมมี่ก็ไม่เจอหมอเชษอีกเลย แถมเอมมี่ยังโพสต์คลิปที่ตัดเสียงหมอเชษออกไปอีกต่างหาก คนก็เข้ามาด่าหมอเชษกันใหญ่ และเจ้าของห้องก็ไม่ให้หมอเชษเช่าอยู่ต่ออีกแล้ว หมอเชษก็ต้องหิ้วกระเป๋าหนีออกไปอยู่ที่ใหม่ เอมมี่ก็โพสต์ขอบคุณที่ทุกคนคอยช่วยเขา และเอมมี่ก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม จนวันหนึ่งมีคนถ่ายรูปหมอเชษมาโพสต์ถามเอมมี่ว่าคนนี้ใช่หมอเชษไหม เขาเจอที่หอพักของเขา เอมมี่ก็ตอบกลับว่าใช่ ให้ระวังตัวกันด้วย พร้อมกับแท็กทวิตของหอพักเลย ตอนนี้เหมือนหมอเชษไม่มีโอกาสได้กลับตัว และไม่มีที่ยืนในสังคมเพราะโดนตัดสินจากสิ่งที่เขาเคยทำมา จบลงไปแล้วสำหรับ Hatetag ตอน Nextdoor เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย